สวัสดีครับแฟนมวย ผู้ติดตาม Buzz Station คลิปนี้จะมาให้ข้อมูลนักมวย พร้อมวิจารณ์ฟันธงศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 จากสนามมวยช่อง 7 สีถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้เป็นยอดกุมารรถสวยจ่าเจต พบกับยอดกันช้างนครศรี จะชกกันในพิกัด 106 ปอนด์ คู่ที่ 2 เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร พบกับฤทธิชัยสอสมานกาเมน จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ คู่ที่ 3 รองคู่เอก เมาคลีวันของโอม WKO พบกับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ จะชกกันพิกัด 128 ปอนด์ คู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ คัมแบ็กทีเคยุทธนาต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้กับเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรา จะชกกันในพิกัด 129 ปอนด์กับ 130 ปอนด์ มาดูคู่ที่ 1 เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจ พบกับยอดกันช้างนครศรี จะชกกันในพิกัด 106 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงยอดกุมารรถสวยจ่าเจ นักชกวัย 26 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานี สูง 160 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 51 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 80 ไฟต์ เป็นมวยฝีมือ เป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องประเภทเตะขวาต่อยขวา หมัดศอกอันตราย หมัดหนักแรงประเภทซ้ายนับขวาน็อก เป็นมวยมีนาทีทอง เป็นมวยรุ่นพี่เก่าเกม กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจากเจตจังหวัดเพชรบุรี สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ชกแก้มือชนะน็อกยก 3 วายุน้อยพอหอมกลิ่นที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 3 เพชรนิวัฒน์สจรุวรรณที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด 105 ปอนด์ ส่วนคู่ชกเป็นรุ่นน้องยอดกันช้างนครศรี เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทตั้งรับจับทางเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าออกได้ดี ออกได้แม่นหวังผล เป็นมวยเข่าที่พัฒนามาเป็นมวยฝีมือ ประเภทดักเตะดักแทง เข่าในเหนียวแน่น เป็นมวยเข่าได้ฝีมือได้ กระดูกมวยการผ่านมวยอาจจะดูเป็นรอง แต่ว่าได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้สดได้หนุ่ม ร่างกายแกร่งทั่วแผ่น ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิงห์มาวิน สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนเพชรนพเดชมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แพ้น็อกยก 3 เพชรนิวัฒน์สจรุวรรณที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ล่าสุดชนะน็อกยก 3 จิรวัฒน์สราชภูมิ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด 106 ปอนด์ มวยคู่นี้สดบทเก๋า หรือจะเป็นเก๋าเอาอยู่ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ถือว่ายอดกันไฟนี้ขึ้นมาวัดชั้นมวยรุ่นพี่อย่างยอดกุมาร ซึ่งอายุห่างกันถึง 8 ปี มาดูที่รูปร่างนักมวยมุมแดง ยอดกุมาร สูง 160 เซนติเมตร ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินยอดกันสูง 162 เซนติเมตร ยอดกันสูงกว่า 2 เซนติเมตร มาดูน้ำหนักตัวหรือน้ำหนักปล่อยๆ หนัก 51 กิโลกรัม ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ กระดูกมวยการชกมวย ยอดกุมารชกมวยมาประมาณ 80 ไฟต์ ส่วนยอดกันชกมวยมาประมาณ 60 ไฟต์ ยอดกุมารชกมวยมาเยอะกว่าประมาณ 20 ไฟต์ มวยคู่นี้ก็สดบทเก๋า ประเภทรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกมวยดีกว่า ซ้ายนับขวาน็อกอาวุธหนักแรงอยู่ที่ยอดกุมาร ประเภทฝีมือครบเครื่อง รุ่นน้องได้หนุ่มได้สดอยู่ที่ยอดกัน มวยคู่นี้ชอบไปที่รุ่นพี่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจ เก๋าเกมกระดูกมวยดีกว่า ต้นต้นมีลุ้นนับน็อก เป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอก เบียดไปเบียดมาใจพี่ข่มใจน้อง มีลูกที่เด็ดที่ขาดเป็นมวยมีนาทีทอง ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินยอดกันประเภทไม่ชอบของหนัก เจอหนักๆมักออกอาการโคลงเคลงให้เห็น ชอบไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจ หนักแรงกว่า เก๋าเกมกว่าไฟนี้จะเอาชนะ ยอดกันช้างนครศรีไปได้